สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเด้อค่ะกินข้าวแบบว่า เสือหิว มาแบบเสือหิวกินเยอะแยะ ส้มตำ ไก่ย่าง <laughs> ของพี่นี่ก็ต้ม ต้มไข่น้ำ หิวกับข้าวแบบนี้มานานแล้ว อืม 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 วันนี้ไม่มีข้าวเหนียวเด้อ ไม่ไร ผักบุ้ง มะเขือ มะเขือหกร้อย หกลูก มีเป็นเท่ากับหนึ่งร้อยบาท ที่สวิตเซอร์แลนด์ แพง แพงแล้วก็ไม่ได้กินสดด้วย หิวกับข้าวไทย หิวกับข้าวไทยเด้อค่ะ ทุกคนแต่เนี่ยแพงๆเหมือนหุ้งละสามสี่ร้อย มินี่บ่ได้ซื้อ อืม ไข่ต้ม สบายส้มตำปลาทูฟอ
Non, ça va bien.
อืม
Non, ça va bien.
อืม บ่ได้ใส่พริกให้เรา ถามแล้วว่าแซ่บบ่ ต้มส้มตำพอดีบ่พริกแล้วว่าพอดีอยู่ เอาพริกเปื้อนครก แล่นไปซื้อไก่อบเกือบบ่ทัน หาสิขี่รถคันใดก็บ่ได้รถ รถบ่ติด รถเจ้าของชาร์จไว้ก็เลยบ่เหลือไฟ กินไข่นำจั่งสิบ่หิวเร็ว มะลิ
Non. Hmm. Hmm. Non.
อืม คิดอยากว่าซั่นกินได้แค่นั้นล่ะจ้ะ
Dans la prochaine fois que tu vas au village, prends des, des patous pour le chat.
อือฮึ ซื้อปลาทูมาให้แมวนี่เด้อเพิ่นว่า อยากกินหยังก็ได้กินได้บัดนี้ อยู่บ้านเจ้าของล่ะ ผลไม้ก็บ่กล้ากิน เพราะว่า ย่าซื้อมาไว้บ่กล้ากินของเพิ่นเด้อค่ะ กินส้มตำบ่เคยเบิด ครกจักเทื่อ กินผู้ละถ้วยเลยผู้ละถาด Ça, c'est l'ancien temps qui fait comme ça.
Mmh. <clears throat> Ouais.
อืม สิกินหยังก็เกรงใจเพิ่นได้อยู่เมืองสวิตน่ะ นั่งกินเบิดมื้อก็ได้ ถ้าอยู่เมืองไทย แม่เอาไปห้องใกล้ๆกับโทรศัพท์พี่นี่ สุดยอด ค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโกก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละค่ำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ภาษาฝรั่งเศส แก้วมังกร ภาษาฝรั่งเศสว่า Fruit de dragon ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ